สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กับผมวี Soundproof Brothers นะครับ วันนี้นะฮะผมไม่ได้มารีวิวหูฟังลำโพงหรือเซ็ตเครื่องเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษหน่อยครับ วันนี้ผมอยากจะมา unbox แล้วก็รีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับ กับแผ่นสุดพิเศษนะครับ แผ่น limited นะครับ ที่มีเพียงแค่ 2,000 ชุดเท่านั้นนะครับ ทั่วโลกเลยมีแค่ 2,000 ชุดเองนะครับ ของศิลปินที่ชื่อว่านนทนนท์นั่นเองนะครับ นี่นะครับกล่องของเขานะครับ ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแผ่นเสียงนะครับ เล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้แผ่นแบบสุดอลังการเป็น box set นะครับ ในกล่องนี้นะครับก็เป็นของค่าย Love Is นะครับทำร่วมกับ Drop the Needle นะครับทำออกมา 2,000 ชุดนะครับ เป็นอัลบั้ม The First Album นะครับของนนทนนท์นะครับตัวนี้เลยนะครับ แผ่นของเขานะครับก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกัน แล้วก็แต่ละแผ่นเนี่ยจะมีอยู่4 เพลงครับ ใน 1 แผ่นนะครับจะมี 4 เพลงก็คือ 3 แผ่นรวมทั้งหมดเป็น 12 เพลงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะเปิดก่อนเลย นี่เขาจะบอกเลยนะครับด้านหลังของฝานะครับ เห็นไหมฮะเขาจะมีบอกเลยว่าแผ่นนี้จะเป็นยังไงยังไงมีบรรจุเพลงอะไรบ้างนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ตัวกล่องเขานะครับทำค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นกระดาษแข็งแล้วก็ พิมพ์สวยงามมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่า ตัวนี้นะครับใครเป็นคนแต่งนะครับ ใครเป็นคน produce นะครับโอ้แล้วก็ทำมาค่อนข้างสีสวยเลย เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ photobook นะครับ ผมอาจจะไม่ใช่แฟนคลับตัวเป้งๆของเขานะครับ แต่ว่าผมก็ได้ยินเพลงของเขามาค่อนข้างเยอะนะครับ เพลงที่ของเขาก็เยอะใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าควรจะมีไว้ในครอบครองครับผม รับรองว่าในอนาคตเนี่ยราคาขึ้นแน่นอน นี่คือ photobook นะครับที่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่อ่ะผมเปิดให้ดูก่อนเป็นรูปแรกหน้าแรกเลย นี่เลยนนทนนท์เขาจะทำเป็นแบบ photobook แล้วก็ถ่ายเป็นแบบงาน art art หน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่านนทนนท์เนี่ยเขาค่อนข้างตั้งใจทำออกมาเลยนะครับ ให้กับแฟนๆได้เก็บสะสมนะครับณตรงนี้เลยผมค่อนข้างชื่นชมนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะครับ ถ้าใครอยากดูทั้งหมดครับ ให้ซื้อมาไว้ในครอบครองนะครับผมโอเคนะฮะผมพูดและรีวิวเนี่ยให้คุณรู้สึกอยากแล้วก็อยากจัดนะครับโอเคนะครับ เหมือนกับที่ผมรีวิวหูฟังครับผม โอเค ทีนี้นะครับเราเข้ามาที่ตัวแผ่นของเขานะครับนี่ครับในกล่องของเขาเนี่ยจะมีตัวแพ็กเกจอยู่ 3 แพ็กเกจนะครับ จะมีแพ็กเกจแรกนะครับ Vanilla Sky เขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เพลงนะครับนี่ตามนี้เลย แล้วก็จะมีแพ็กเกจอันนี้อะไรเอ่ย Secret เป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาลง detail ว่าแต่ละแพ็กเกจชื่อแต่ละอันเนี่ยจะมีเพลงอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้เป็น Candy ก็จะมีลักษณะแบบนี้ สีก็จะธีมตามชื่อเลยนะครับ ก็จะดูแบบถ้าเป็นแบบ Candy นะฮะ นี่เห็นไหมสีสดใสตามลูกกวาดเลย ถ้าเป็น Cigarette ก็จะแบบเป็นขาวดำเทาดำอย่างนี้นะครับ Vanilla Sky ก็ดูแบบขรึมๆนะครับ มีสีออกวานิลาหน่อยๆนะฮะ สีท้องฟ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรยามเย็นนะฮะ นี่เป็นแบบนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวเจ้าตัวไหนก่อนดี โอเค ผมเลือกให้เลย ผมเลือกเป็น Candy ก่อนนะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นออกมาให้ดู นี่ แผ่นสวยมาก โอ้ แผ่นสวยจริงๆ ขอมือคนช่วยหน่อยครับ ขอคนช่วยหน่อยครับ ผมนี่ ไม่กล้าเลยครับ โอเคครับผม นี่ Candy นะครับ เห็นไหมครับ แผ่นสวยมากๆเลยครับเหมาะกับการสะสมนะครับ ตัวแผ่นนะครับเป็นความเร็ว 33 นะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ตัวแผ่นจะค่อนข้างสวยเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตัวแผ่นนี้บรรจุ 4 เพลงฮิตเลยนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันที่ติด top chart ฟังกันตลอดเวลานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวแผ่น Vanilla Sky นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ แผ่นสวยมากเลย ว้าวนี่ครับ Vanilla Sky สวยมาก แผ่นสวยมากๆนะครับ เหมาะกับการสะสมจริงนะครับ ไม่ต้องฟังก็ได้นะครับ ไปแปะฝาบ้านยังสวยเลยนะครับ เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะฮะสำหรับแผ่น Vanilla Sky แผ่นนี้นะครับ แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับของ box set นี้นะครับ ชื่อว่าแผ่น Cigarette นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผ่นกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห แผ่น Cigarette โอ้สวยสวยเลย เป็นควันบุหรี่เลยนะครับ เป็นควันบุหรี่ล่องลอยเลยนะครับ พิมพ์ออกมา สวยมาก ใครอยากได้ก็รีบซื้อสะสมครับ มันมีแค่ 2,000 ชุดเท่านั้นนะครับทั่วโลกเลยนะครับ ต้องบอกงี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะทำออกมาอีกเพิ่มอีกไหมครับ แต่ผมว่าไม่น่าละเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้สะสมจริงนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับอ่ะผมเปิดดูให้อีกสักรูปหนึ่งแล้วกัน นี่ รูปจากแผ่น Candy นั่นเองนะครับ นี่สวยงามเลยนะสีสวยสดใส สุดๆ โอเคสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเล่นแผ่นเสียงนะครับ หรือเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ทางเรานะครับ Soundproof Brothers นะครับตอนนี้นะครับก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ หัวเข็มนะครับ cartridge นะครับ head shell นะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดทุก ๆ แบบนะครับไม่ว่าจะแปรงน้ำยานะครับแล้วก็มี stylus ด้วยนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงทุกราคาเลยครับไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นนะครับไปจนถึงหลักเกือบแสนแล้วก็มีให้ครบจบเลยนะครับ แม้แต่งานดีเจนะครับไม่ว่าหัวเข็มที่เป็นหัวเข็มของงานดีเจนะครับเราก็มีให้เลือกครบแทบจะทุกรุ่นเลยครับในท้องตลาดเลยนะครับ แบรนด์หัวเข็มยากๆหายากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิโกะนะครับตัวชัวนะครับหรือออโตฟอนนะครับหัวเข็มนี่หายากยิ่งกว่านะครับก็คือกราโดนะครับเราก็มีนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ มาที่ Soundproof Brothers นะครับ ครบจบแน่นอนครับ ในเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียงอุปกรณ์ทำความสะอาด หัวเข็มต่างๆนะครับ ก็จัดกันไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวี Soundproof Brothers ต้องลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนไปนะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากอุดหนุนร้านของเรานะครับ ก็ได้ทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับ www ครับผม soundproofbrosaudio.com นะครับ marketplace นะครับ Lazada Shopee NOCNOC นะครับ Line OA นะครับ @soundproofbros นั่นเองนะฮะ Facebook Fanpage นะครับ inbox มาได้เลยนะครับ Instagram นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมไปจริงๆละลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ